สุดท้ายนี้นะคะ ช่วงนี้ให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อนนะคะสำหรับวันนี้กลับบ้านได้ลูก แต่ส่วนใคร ที่มาเข้าแถวช้านะคะ รู้ตัวนะคะ ให้กลับไปทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อยนะคะกลับบ้านได้ลูก
นักเรียนทั้งหมดเคารพครู ขอบคุณค่ะคุณครู ออกไปจัดการ สนุกเว้ย เฮ้ย เอาเลย
เฮ้ย พวกนายทำอะไรกันอะ
เฮ้ย หนีแล้ว
อ้าว หญิงนุ้ย ทำไมเธอยังไม่กลับลูก เย็นแล้ว รีบทำรีบกลับได้แล้วลูก
โอเคค่ะ หนูจะรีบทำแล้วก็รีบกลับ ครูคะ
ว่าไงนุ้ย
หนูเจอเงินตกค่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวครูประกาศตามหาเจ้าของให้นะลูก รีบทำรีบกลับได้ละ ฉันจะทำยังไงดีนะ ให้เด็กนักเรียนทำความดีกันเยอะๆ และวันนี้นะคะ ครูมีเกียรติบัตรและของรางวัลมอบให้สำหรับนักเรียนที่ทำความดี มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ได้แก่เด็กหญิงเอมิกา พรหมสอนค่ะ และรางวัลพิเศษนะคะ
ว้าวอยากได้ จังเลย
นักเรียนคนไหนอยากได้นะคะ ให้หนูทำความดี แล้วคุณครูก็จะมีรางวัลมาให้แบบนี้อีกนะคะสำหรับใครที่ทำอะไรไม่ดีไว้ ปรับปรุงตัวนะคะ ก่อนที่ครูจะลงโทษ
ขอโทษครับผมไม่แล้วครับไม่ทำอีกแล้วครับ เฮ้ยโรงแรมเราสกปรกจังเลยใครทำเนี่ย
อเล็กนายจำได้ไหมที่ครูบอกอะถ้าเราทำความดีเยอะเราจะได้รางวัล
งั้นเราไปทำความสะอาดกันเลยลุย พวกนายเดี๋ยวเราช่วย ลุย เหนื่อยยังเลย ไม่เป็นไรนะถึงแม้การทำความดีมันจะเหนื่อยอะแต่มันก็มีความสุขนะ นุ้ยอะไรที่เราทำผิดอะเราก็ขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเราก็อยากให้เพื่อนทุกคนในโรงเรียนทำความดีแบบนี้แหละ หลังจากนี้เรามาทำความดีโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครบอกกันเถอะ
แม้ไม่มีใครรู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เรา